ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อ เอ๊ะ นั่นมันสาวนี่หว่าโอ้ อย่างเจ็บเลยว่ะแต่ระยะนี้มันไกลไปว่ะเดี๋ยวเอาเรือพายเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า เฮ้ยนี่น้อง
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่เรียกหนูทำไม
น้องรู้ตัวไหมว่าน้องทำอะไรลงไปเมื่อกี้
อ้าวหนูทำอะไรเหรอครับพี่หนูก็นอนอ่านหนังสือของหนูอยู่ดี
นี่น้องยังไม่รู้ตัวอีกเหรอครับว่าน้องตดเสียงดังมากๆเลยเมื่อกี้รู้ว่าแถวนี้ก็ถือกันนะครับเขาไม่ให้ตดอยู่ตามแม่น้ำลำคลองมันเป็นการลบหลู่ผีโพงผีพายที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำสมัยก่อนตาของพี่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งลงไปอาบน้ำในคลองอยู่ดีๆเธอก็เผลอตดออกมาทันใดนั้นเองก็มีมือปริศนามากระชากเธอจนเธอตกลงไปในคลองแล้วก็ไม่มีใครหาเธอเจออีกเลย
ๆโหจริงเหรอครับพี่น่ากลัวจริงๆเลยวันนี้หนูกะว่าจะลงเล่นน้ำซะด้วยสิแล้วแบบนี้มันพอจะมีทางแก้ไหมครับพี่
มันก็พอมีทางอยู่นะวิธีการแก้เคล็ด
พี่จ๊ะทำยังไงเดี๋ยวจ๊ะวิธีการแก้เคล็ดหรือว่าเราต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาเลยจ๊ะ
ทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ผลหรอกเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเองงั้นเดี๋ยวน้องตามพี่มานะเดี๋ยวพี่จะพาไปแก้เคล็ด
ฝากด้วยนะจ๊ะพี่หนูกลัว
เอาละถึงแล้วครับตรงนี้แหละที่พี่จะพาแก้เคล็ดวันนี้
อ้าวแล้วทำไมต้องพามาที่นี่ด้วยจ๊ะทำไมไม่ทำอยู่ที่บ้าน
มันจะไปแก้เคล็ดอยู่ที่บ้านได้ยังไงล่ะครับแถวนั้นคนก็เยอะแยะการทำวิธีแก้เคล็ดพี่ต้องการความสงบและก็เงียบเข้าใจไหมครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองฝากด้วยนะจ๊ะพี่
ต่อจากนี้ไปน้องก็ทำตามที่พี่บอกนะเออเดี๋ยวน้องชื่ออะไรเหรอครับ
หนูชื่อตำลึงจ้ะ
โอเคงั้นตามพี่พันธุ์ขึ้นกระท่อมเลยครับเดี๋ยวเราจะทำวิธีการแก้เคล็ดกัน
เขาทำกันแบบนี้เลยจ้ะพี่พันธุ์
นี่แหละครับน้องตำลึง
พี่พันธุ์มันดีมากเลยนะ อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับน้องตำลึงรู้สึกสบายตัวขึ้นไหมหลังจากที่แก้เคล็ดเสร็จแล้ว
โหสบายตัวขึ้นมากๆเลยจ้ะพี่พันธุ์
ดีแล้วต่อไปเขาจะไปตดมั่วซั่วแบบนี้อีกนะ
ได้เลยจ้ะพี่พันธุ์วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยแก้เคล็ดให้หนูอุ๊ย หนูตุดอีกแล้วจ้ะพี่พันธุ์
อ้าวเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งบอกไปว่าจะตดมั่วซั่วไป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 แก้เคล็ดใหม่
ได้จ้ะพี่พันธุ์ อ๋อ เบาๆจ้ะพี่พันธุ์
นี่น้องตำลึงครับพี่ผันว่าน้องตำลึงจะตดบ่อยมากเกินไปแล้วนะครับพี่ก็แก้เคล็ดให้น้องตำลึงมาสามสี่รอบแล้วถ้ามีรอบนี้อีกพี่คงไม่ไหวแล้วครับ
อ้าวพี่พันธุ์จะมาชิ่งหนีแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะอุ๊ยพี่พันธุ์หนูตดอีกแล้วมาเร็วพี่พันธุ์ไปแก้เคล็ดกันเถอะ
ว้ายว่าตดขนาดนี้ไปขี้ก่อนเถอะแก้ขู่แก้เคล็ดอะไรไม่เอาแล้ว เอานี่ไม้เอาไปเช็ดตูดกางเกงเลอะบุดแล้วมั่ง
อุ๊ย ออกอีกแล้วพี่พันธุ์สงสัยรอบนี้หนูต้องไปขี้แล้วจ้ะ หนูไปก่อนนะ
วายเต้นสกูขาอ่อนเลยเดี๋ยวกูจะเดินกลับไหวไหมเนี่ย